สวัสดีครับผม มื้อนี้เจอกันครับกับยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้สินำเสนอเมนู อ่อมปลาดุกใส่ผักชีลาวครับ ซึ่งเครื่องอ่อมเครื่องแกงก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่ครับผม ต่อไปเราก็มาเริ่ม อ่า อ่อมนำกันเลยครับ โขลกพริกสดครับก็ตามปริมาณของ วัตถุดิบครับ ปลาหลายอยู่ครับผม นี่ก็ใส่สิบกว่าเม็ดครับ ก็ ตำหยาบครับ ตามด้วยกระเทียมครับ ที่หาจีบครับใส่ลงไป ตำร่วมกันเป็นเครื่องอ่อมแล้วก็หอมแดงครับ ตำร่วมกันครับ เปิดตะไคร้ครับผม ตะไคร้นี่ก็ต้องตำโขลกร่วมกันครับนี่ ครับตำ ครับ หั่นเป็นฝอย นี่ก็ตั้งกระทะครับผม ไฟอ่อนแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปครับ คั่วเครื่องแกงครับให้หอม ครับผม เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้นั่นละ มีพริก มีกระเทียมมีหอมแดงครับแล้วก็ตะไคร้ครับตำร่วมกัน คั่วให้หอมครับ คั่ว แห้งพอประมาณเรามาเติมน้ำกันเลยครับ พอประมาณครับผม สำหรับการออมนี่น้ำบ่ค่อยหลายครับ ก็น้ำเดือดครับ ครับนี่หลังจากที่เราคั่วเครื่องแกงเครื่องอ่อมซึ่งมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับใส่ลงไป คั่วรวมกันแล้วเติมน้ำน้ำเดือดแล้วครับขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่ปลาดุกกันครับ ปลาดุกลงไปเลยครับผม ใส่ปลาดุกลงไปเลยครับ กดปลาดุกลงไปครับ ให้น้ำท่วมครับผม แล้วก็มี บักเขือกับใบมะกรูดครับใส่ลงไป หลังจากใส่ปลาดุกลงไปครับเอากลับมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าครับผม ปลาร้าใส่ลงไปครับ น้ำปลาครับผม ลงไป ตอนนี้ ชูรสกับเกลือครับผม ใส่ลงไป มีข้าวคั่วครับ ขาดบ่ได้แล้วครับแกงอ่อมโรยข้าวคั่วครับผม ถึงตอนนี้เราบ่ทันคนครับ ปิดฝาครับผม ครับนี่ก็ ต้มมาระยะหนึ่งแล้วครับนี่ก็สุกแล้วละครับผม หลังจากที่เราเติม ข้าวคั่วลงไปครับซึ่งเติมข้าวคั่วตอนแรกเราบ่คนครับเพราะว่าถ้าคนให้เข้ากันข้าวคั่วนอนก้นสิเฮ็ดให้กระทะไหม้ได้ครับผม ตอนนี้ก็คนได้แล้วครับ คนเข้ากันแล้วเราก็มาเติม ผักชีลาวเลยครับผม ผักชีลาวลงไปครับ อ่อมปลาดุกใส่ผักชีลาวครับ ครับ มี ต้นหอมบางส่วนครับแล้วก็มีใบแมงลักด้วย ครับมีบีตูครับคนให้ทั่วครับผม ครับ นี่ ใส่ลงไปแล้วคน ครับ เบิ่งผักสุกแล้วก็ ใส่ได้แล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม อ่อมปลาดุกใส่ผักชีลาวครับ นี่ครับ เอามาเสิร์ฟกันครับขั้นตอนต่อไป นี่ก็เอามาเสิร์ฟกันครับผม อ่อมปลาดุกใส่ผักชีลาว ส่งกลิ่นหอมๆยั่วๆครับผม เรียกน้ำใจดีๆแห้งครับ เป็นเมนูหลังเลิกงานครับ มาเด้อ เตรียมถ้วยรอเลยครับเข้าคิวมาเลยครับผม แซ่บถึกใจคักอีหลีครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ